คอมเมนต์ชาวเน็ตเกาหลีใต้ หลังเห็นคลิปภริยานายกไทย ขโมยซีนบนเวทีเอเปก เธอสวยสง่ามาก ภริยาของนายอนุทินชาญวีรกูล คือคุณจ๋าธนนนท์นิรามิตรได้ติดตามสามีไปเกาหลีใต้ เพื่อเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 32 เมืองคยองจู สาธารณรัฐเกาหลี ตลอดระยะเวลาการประชุม การปรากฏตัวของคุณจ๋าธนนนท์นิรามิตรภริยานายกไทย ตกอยู่ในสายตาชาวเกาหลี จนมีคลิปที่โฟกัสแต่คุณจ๋าธนนท์และมีชาวเกาหลีใต้เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย มาฟังความเห็นที่คนแรกกันเลย ภริยานายกรัฐมนตรีไทยมีความงาม แต่เราควรใส่ใจนายกรัฐมนตรีแคนาดาและภริยาเป็นพิเศษ ผลของโครงการเรือดำน้ำของแคนาดาจะประกาศเร็วๆนี้ เกาหลีใต้ปะทะเยอรมนี นอร์เวย์ ความเห็นถัดมา ฉันเดินทางไปประเทศไทยบ่อยครั้ง และผู้คนก็เป็นกันเองและอบอุ่น เช่นเดียวกับสภาพอากาศ ความเห็นถัดมา คุณน่ารักมากเลย และรอยยิ้มของคุณก็เป็นงานศิลปะอย่างหนึ่ง คุณสวยมาก ความเห็นถัดมา ฉันคิดว่าเขาเป็นนักแสดง ความเห็นถัดมา เธอไม่เพียงแต่สวยเท่านั้น แต่เธอยังสุภาพและมีรอยยิ้มที่สดใสอีกด้วย ความเห็นถัดมา
ฉันแปลกใจว่าทำไมสวยขนาดนี้ตอนที่เห็นครั้งแรก
ความเห็นถัดมา ตอนที่ฉันเห็นคุณบนจอมอนิเตอร์ในงานต้อนรับครั้งแรก ฉันคิดว่าเป็นโจยอจง รอยยิ้มของคุณน่ารักมากเลย โจยอจงเป็นนักแสดงสาวเกาหลีที่เล่นเรื่อง A Perfect Match และจางฮีบิน ความเห็นถัดมา ขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงไว้อาลัย ทุกคนจึงสวมชุดดำ ความเห็นถัดมา ว้าว สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของไทยมีออร่าและหน้าตาที่ยอดเยี่ยมมาก ความเห็นถัดมา รู้สึกเหมือนกำลังเห็นคนดัง ความเห็นถัดมา ฉันคิดว่าคุณดูเก๋มากในห้องจัดเลี้ยง และที่วัดพุลกุกษา แต่คุณกลับเป็นภริยานายกรัฐมนตรีไทยเลย ความเห็นถัดมา
เวลาเขาแสดงสีหน้าเรียบเฉย เขาจะดูเย่อหยิ่ง แต่เวลาเขายิ้ม เขาจะดูใจดี อ่อนน้อม และเอาใจใส่
ความเห็นถัดมา ถ้าใส่ชุดไทยจะดูเหมือนตุ๊กตาจริงๆ ความเห็นถัดมา โอ้จริงดิ คุณเป็นนางแบบเลยนะ ความเห็นถัดมาทำไมวิดีโอที่เกี่ยวกับการประชุมนานาชาติเอเปกที่ผมว่าน่าเบื่อหน่าย กลับน่าสนใจกว่าภาพยนตร์หรือละครครับ มาปิดท้ายกันด้วยความเห็นนี้กัน สมกับที่เรียกว่าเมืองแห่งรอยยิ้มจริงๆ ยิ้มแบบที่เห็นบนการบินไทยเลย สวยจัง